สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ แดดร่ม ลมตกแต่มันไม่ร่มนะครับตรงนี้มันท้องทุ่งนา แต่เขาเลิกทำนากันหมดแล้วนะครับเขาเลิกทำนากันหมดแล้ว พามา ดูบรรยากาศนะครับยาม เย็นแล้วกันนะครับยามเย็นนี่เห็นไหมครับที่ท้องป่านาสวน เต็มไปด้วยเสียงร้อง ของงัว นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากเห็นภาพแบบนี้นะครับมันเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยสดงดงามใช่ไหม ใช่นะครับผมเองขนาด ผมเองอยู่ที่นี่ผมยังชอบมันเลย โอ้โหนะครับบรรยากาศนะครับ มีเสียงงัวร้อง มีเสียงนกป่านะครับมันมีภูเขาเล็กๆนะครับ ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ มีสิงสาราสัตว์สิงไม่มีนะครับสิงไม่มีพูดเกินไป <laughs> พูดให้คล้องจองนะครับ ก็มีพวกไก่ป่านะครับเมื่อกี้มาก็เจอแม่ไก่ป่าผมเห็น 2-3 รอบแล้วตรงนั้นตัวนั้นนะครับผมก็พยายามจะให้มันบินให้เพื่อนๆบน Facebook ได้ดูว่ามันบินได้นะครับมันก็ไม่บินมันเชื่องเหลือเกินนะครับพอดีมันรู้นะครับว่าผมไม่ทำอะไรมันนะครับผมเป็นมิตรกับมันมันก็เลยไม่วิ่งนะครับ วันนี้อาหลิงนะครับ ก็ขอมาทักทายนะครับ ในพงหญ้า ป่า รกนะครับแต่รกแค่หน้าแข้งเองนะครับเป็นสวนปาล์มเล็กๆนะครับที่ปาล์มกำลัง โตนะครับมันก็ โตไม่มากหรอกนะครับปาล์มมันก็โตไม่มาก มันเป็นปาล์มเล็กๆนะครับ เดี๋ยวมันก็ค่อยๆโตนะครับปาล์มนี้เดี๋ยวมันก็ค่อยๆโต นะครับตอนนี้เราก็เลี้ยงงัวไปก่อน นะครับและช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่ต้องอยู่กับ ทุ่งนา นะครับอยู่กับงัวปลอดภัยนะครับอยู่กับงัวเนี่ยปลอดภัยแต่ถ้าอยู่กับคนนะไม่ค่อยปลอดภัยนะครับช่วงนี้อยู่กับคนขนาดอยู่กับงัวก็ยังพกแมสเลยนะครับเดี๋ยวเผื่อเจอคน <laughs> ทุกวันนี้นะครับ คนอันตรายที่สุดนะครับ เพราะว่าเชื้อโรคมันมากับคนนะครับ <laughs> นะครับ โรคโควิดนะครับพอดีผมเลี้ยงงัวผมก็เลยไม่ต้องกลัวโควิด <laughs> เพราะผมอยู่กับโคอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยว ให้ดูแม่งัวเลี้ยงลูก สัญชาตญาณแห่งความเป็นแม่นะครับ แม่คือผู้ให้หาที่ยิ่งใหญ่เสมอนะครับ นะครับ แม้แต่แม่งัวนะครับก็ยังให้ ให้การเจริญเติบโตกับลูกงัวนะครับ ผมมองไม่เห็นหรอกนะครับ เพราะว่าแสงแดดมันส่องตาผม โอเคนะครับ เย็นนี้ก็ ขอมอบความสุขนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ บนสื่อโซเชียลไม่ว่าจะอยู่ห้องแอร์อยู่ในกรุง อยู่ในโรงงานนะครับ อุตสาหกรรมและนะครับ หรือว่าโรงงานอะไรที่เขายังเปิดอยู่นะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับกับผมอาเล้งนะครับ หรือโค้ชเหลิมเฉลิมพลครุยทองจากท้องสวนไร่นานะครับ ที่ทุ่งหญ้านะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า ป่าเขาขุนพนม นะครับ ตำบลขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราชปักใต้บ้านเราครับ ผมโชคดีนะครับ สวัสดีครับ โอเค มีความสุขทุกๆคน